สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนดูทุกท่านครับ วันนี้มีฟุตบอล สามตัวคัดเน้นมาฝากอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคู่แรกครับเป็นทางด้านของศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีครับ เอ เอส โรม่าเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมโคโม่คืนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ ผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเป็นทางด้านของโคโม่ครับที่เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของ เอ เอส โรม่าไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเอ เอส โรม่าครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดนะครับรวมทุกรายการครับ เก็บชัยชนะมาได้สี่เกมครับเสมอไปหนึ่งเกมครับยังไม่แพ้ใครเลยครับส่วนทางด้านฝั่งของทีมเยือนครับโคโม่ครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดนะครับชนะมาสองเกมครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมครับ สำหรับคู่นี้ครับทางด้านของเจ้าบ้าน เอ เอส โรม่าครับมาเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับหรือ ศูนย์จุดห้า นะครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้ครับ เอ เอส โรม่าครับจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของโคโม่ไปได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้าน เอ เอส โรม่าครับ ส่วนคู่ที่สองครับจะเป็นทางด้านของศึกลาลีกาสเปนนะครับ บาร์เซโลนาครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทีมเรอัล โซเซียดาดคืนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเป็นทางด้านฝั่งของเรอัล โซเซียดาดครับที่เปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะมาสี่เกมครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับส่วนทางด้านฝั่งของทีมเยือนเรอัล โซเซียดาดครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะมาสามเกมครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับ สำหรับคู่นี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับมาเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือลูกครึ่งควบสองนะครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้บาร์เซโลนาจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเรอัล โซเซียดาดข้าม หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไปได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ครับให้มองไปที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับ ส่วนคู่ที่สามครับคู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ที่เอามาฝากกันครับเป็นทางด้านของศึก เอฟ เอ คัพนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมฟูแล่มคืนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผลงานของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเป็นทางด้านฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่บุกไปชนะฟูแล่มในบ้านได้ถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงานห้าเกมหลังสุดในรายการนี้ของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะมาสองเกมครับแล้วก็เสมอไปสามเกมครับ ส่วนทางด้านฝั่งของทีมเยือนฟูแล่มครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะมาสามเกมครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านครับมาเป็นต่ออยู่ที่ปปครับหรือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับสำหรับคู่นี้ครับผมก็มองไปทางด้านฝั่งของทีมรักครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของฟูแล่มไปได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสามตัวคัดเน้นที่เอามาฝากกันครับในค่ำคืนนี้ครับมีทางด้านของ เอเอส โรม่า บาร์เซโลนาแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสามตัวคัดเน้นวันนี้ครับ ถ้าชอบครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลน้าหลอนะครับแอดไลน์มาที่ แอท อาร์ พี เก้าแปด ได้เลยครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เชียร์บอลให้สนุกไปพร้อมกันกับผมนะครับน้าหล๋อสกอร์บอลครับ